วันนี้เรามาทำยำขนมจีนแซ่บๆกันเด้อจ้า สูตรนี้นะคะ จัดว่าเด็ดจริงๆค่ะ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี เรามาดูส่วนผสมกันนะคะ และวิธีการทำเริ่มกันเลยจ้า นี่คือส่วนผสมนะคะ ตามนี้เลยค่ะ เริ่มจากเรามาลวกหมูยอกันก่อนเลยนะคะ ตามด้วยลวกกุ้งเลยค่ะ ไม่ต้องลวกนานนะคะ กุ้งจะได้กรุบกรอบนะคะ ลวกแป๊บเดียว จากนั้นก็มาทอดปลาทูไว้รอกันเลยนะคะ เรามาเริ่มปรุงกันค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป สี่ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำปลาร้า สามทัพพี ทำให้น้ำตาลละลายนะคะ ละลายแล้วก็บีบน้ำมะนาวลงไปเลยค่ะ ตามด้วยพริกแดงจินดา คนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่กุ้งกับหมูยอลงไป ถั่วฝักยาว ผักชีฝรั่ง หอมสดที่เราซอยไว้แล้ว ฉีกปลาทูลงไปเลยค่ะ แล้วก็พริกป่นสองช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วก็ขนมจีนลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ สีสันเริ่มสวยงามแล้วล่ะค่ะ รสชาติเนี่ยก็แซ่บอย่าบอกใครเลยเด้อ